ชนกับพารีวิวค่ะ วันนี้อยู่ในหมู่บ้านภัสสร เพรสทีจ รังสิตคลอง 2นะ หมู่บ้านนี้นะคะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมถนนรังสิตนครนายกไม่ต้องเข้าซอยเลย อยู่บริเวณคลอง 2นะคะ จุดสังเกตก็คืออยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนโชคชัยถึงก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เฟส 2ค่ะ อยู่เป็นบ้านที่เป็นสไตล์โมเดิร์นมากกว่าในส่วนของเฟสแรกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านหลังมุมถนนเมนนะคะ อยู่ที่ซอย 57 บ้านเลขที่ 168 168 เป็นเลขของฮกลกซิ่วเนาะ ใครเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยอย่าลืมมาดูบ้านหลังนี้กันนะคะ บ้านหลังนี้เมรีโนเวททั้งหลังเลยนะ บ้านเนี่ยไม่ร้อนหันทิศเหนือนะคะ เราจะพบว่าทิศเหนือเนี่ยเป็นทิศที่คนตามหามากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าบ้านหลังนี้เมย์ทำอะไรบ้าง เชิญเลยค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ มาดูกันค่ะ หลังนี้เมย์ปูกระเบื้องใหม่หมดแล้วนะ ปูตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะคะ ไปจนถึงลานจอดรถเนาะ เปลี่ยนสีทั้งหมดใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยเมปูเป็นทางเดินเชื่อมเข้าไปจนถึงหลังบ้านเลย เดี๋ยวเราวนไปดูด้านหลังกันค่ะ ตรงนี้มีจุดแทงน้ำปั๊มน้ำให้นะคะ มาถึงตรงนี้ เมย์จะมีการทำหลังคานะคะ กันสาดไว้ให้เผื่อเราจะวางเครื่องซักผ้าเนาะ นะคะ แล้วเมย์ก็มีการจ้ำจุดเครื่องซักผ้าไว้ให้นะคะ อาจจะวางตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้จะมีท่อน้ำดีนะคะ มีท่อน้ำดีตรงนี้นะคะ แล้วก็มีท่อน้ำทิ้งนะคะ เราอาจจะวางบริเวณนี้ก็ได้เนาะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากจะวางเครื่องซักผ้าด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมีจุดที่วางเครื่องซักผ้าด้านใน ก็เตรียมไว้ให้เหมือนกัน ให้เลือกได้นะคะ เราวนไปดูสวนด้านหน้ากันอีกทีเนาะ สวนเรากว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นบนถนนเมนเนาะ บ้านหลังนี้เนื้อที่ 57.6 ตารางวานะคะ เราจะพบว่าเราก็จะได้พื้นที่ด้านข้างเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ใครจะต่อเติมด้านข้างก็สามารถทำได้หมดเลย หรือใครอยากจะทำสวนกว้างๆตรงนี้นะคะ เพื่อให้มีมุมพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าดูพื้นที่สีเขียวนะ ก็สามารถทำได้เลย ตรงนี้นะคะเราปลูกเป็นต้นโมกนะคะ จะเห็นว่ามันมีดอกนะ ดอกนี้ก็จะหอมมากๆ เป็นลายล้อมตรงนี้เนาะ ก็เป็นบังตาได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน เราเข้ามาดูภายในกันนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยมีเป็นปูกระเบื้องนะคะ เป็นแกรนิโต้นะคะ สีมาตรฐานเนาะ แล้วเราก็มีเครื่องปรับอากาศนะคะ ให้แล้ว มีติดม่านให้แล้วนะคะ ตรงภายนอกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีหน้าต่างลายล้อมแบบนี้เลยนะ แสงส่องเข้าดีมากแล้วก็มีวิวสวนที่เราสามารถจัดได้นะคะหรือจะมีส่วนต่อเติมเนี่ยเราก็จะต่อเติมแล้วก็เป็นส่วนเชื่อมกับประตูบานนี้ได้นะคะเดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปดูในครัวนะคะ มาในครัวนี่นะคะเราจะมีประตูนะคะที่แยกไว้เนาะเผื่อว่าเราจะกังวลเรื่องกลิ่นที่จะเข้าบ้านนะคะเราก็กั้นประตูบานนี้ให้นะคะตรงนี้นะคะเป็นตัวเคาน์เตอร์เนาะที่เมย์ก่อไว้ให้ใหม่นะคะก็มีหน้าบ้านสวยๆแบบนี้นะคะเราตกแต่งด้านข้างไว้อย่างสวยงามนะคะรวมจนถึงปูกระเบื้องนะคะเพื่อให้เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะมีหัวเตาแก๊สซึ่งฝังไว้นะคะรวมถึงเมย์มีตัวตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นจุดที่เมย์สามารถวางตัวเครื่องดูดอากาศนะคะแล้วก็มีปลั๊กไฟไว้ให้พร้อมนะคะรวมจนถึงมีปลั๊ก จุดตรงเนี้ย ซึ่งใช้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดย่อยเช่นพวกหม้อหุงข้าวไมโครเวฟเครื่องชงกาแฟเนาะแล้วเมย์ยังมีอีกจุดหนึ่งตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วตรงมุมด้านนี้นะคะ มุมด้านนี้เนาะเราสามารถเปลี่ยนเป็น ตู้เย็นหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่น ตัวเครื่องซักผ้าได้นะคะเพราะว่าเมย์มีจุด ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งไว้ให้รวมถึงมีปลั๊กไฟไว้ให้นะคะพอเราซักผ้าตรงนี้เสร็จเนาะเราก็ออกประตูบานนี้แล้วก็ไปตากได้เลย หรืออย่างที่บอกนะคะใครจะวางเครื่องซักผ้าไว้ด้านนอกก็ได้เนาะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปดูด้านบนนะคะ แต่ก่อนจะแวะด้านบนเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำชั้นล่างนะคะห้องน้ำชั้นล่างจะอยู่ตรงนี้ แล้วตรงด้านใต้ห้องเก็บจะมีห้องเก็บของนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน อันนี้เราอยู่กันชั้น2นะคะชั้น2เนี่ยเราจะพบว่าทางด้านซ้ายมือนะคะจะมีห้องนอนเล็กนะคะแล้วก็ห้องน้ำเนาะห้องด้านหน้าของเราเนี่ยเป็นห้องนอนใหญ่เนาะวางตัวอยู่ในแนวตามยาวนะคะของบ้านเนาะก็คือหน้าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าบ้าน มีวิวแบบนี้เลย วิวมันก็จะเป็นหลังมุมนะคะก็ เหมือนระยะการมองมันก็จะกว้างกว่านะคะ เนาะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ ตัวพื้นบ้านเนี่ยจะปูลามิเนตนะคะ สีสวยมากเลยสีจะค่อนข้างเข้มนิดนึงเนาะเพราะว่าบ้านมันก็หลังใหญ่อยู่แล้วในห้องนอนนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวนะ ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่มากๆดูนะคะ สุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้าเนาะแล้วก็มีส่วนเปียกตรงนี้ ก็ใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนที่2กัน ห้องนอนที่2เนี่ยวางตัวอยู่บริเวณหน้าบ้านเลยนะคะ นี่เลย นี่จะเป็นด้านหน้าเนาะ ส่วนห้องนี้ไฮไลท์ก็คือมีขนาดใหญ่รองลงมาเพราะเป็นห้องนอนที่2นะ แต่ ความที่มันอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันก็เลยมีระเบียง มีระเบียงแบบนี้ ให้สามารถใช้เหมือนแบบส่วนด้านหน้า ได้นะ หรือว่าใครจะต่อเติมออกไป ก็สามารถทำได้ค่ะ และห้องสุดท้ายเนาะ ห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องนอนเล็ก เราจะเห็นว่าออกมาปุ๊บเราจะมีห้องน้ำและห้องนอนเล็กอยู่ใกล้กันเนาะ ซึ่งห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำที่สามารถใช้กับห้องนอน2ห้องนอนเล็กนี้นะคะ ห้องนี้ก็มี air condition แล้วนะคะ ตัวแอร์เนี่ยเราจะมี3เครื่องนะคะ แล้วก็มีติดผ้าม่านไว้ให้หมดแล้วเนาะ งั้นเมย์ขอสรุปหน่อยนะคะ บ้านหลังนี้เนาะ หมู่บ้านภัสสร เพรสทีจ รังสิตคลอง 2นะคะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 57.6 ตารางวานะคะ เป็นหลังมุมนอกติดถนนเมนนะคะ บ้านเลขที่ 1214/68 นะคะ อยู่ซอย 57 เป็นแบบโมเดิร์นนะคะ แบบใหม่ของโครงการนี้นะคะ เมรีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะคะ มีขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะ แล้วก็ 2 ที่จอดรถนะคะ บ้านหลังนี้ข้อดีเยอะแยะเลยเนาะ เพราะว่าราคาก็แสนถูก ตอนนี้นะคะ เมย์ตั้งราคาอยู่แค่ 4.5 ล้านนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะคะ